ค่ะพี่ปุ๊กลุกค่ะขอถามเรื่องงานที่จะไปอินเดียหน่อยค่ะตอนนี้ความคืบหน้าไปถึงไหน
ค่ะ ก็หลังจากที่เราถ่ายละครค่อนข้างหนักเนาะก่อนหน้านี้ก็บอกว่าเออเดี๋ยวสิ้นปีเราจะมีการอัปเดตอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าคิวเราโอเคไหมอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวตอนนี้เรามีการได้พูดคุยกับทางฝั่งนู้นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะก็คือคุยตั้งแต่ตอนที่เราบอกว่าเออคิวเราค่อนข้างที่จะแน่นช่วงนี้เพราะว่าเรารับละครไว้หลายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันมีอีกเรื่องหนึ่งอย่างเรื่องอาตีตาที่เป็นของปีที่แล้วด้วยที่เราที่ไม่สามารถที่จะแบบแชร์คิวให้ใครได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกว่าเออสิ้นปีเนาะเราค่อยอัปเดตกันอีกทีหนึ่งว่าเราพร้อมไหมอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตอนนี้เขายังรอเราอยู่ไหมคะ
อันนี้ไม่ได้ติดต่อเลยอะค่ะแต่คิดว่าคือสิ้นปีก็คือได้คุยกันแน่นอนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราบอกเขาไว้แล้วสัญญากับเขาไว้แล้วว่าเดี๋ยวสิ้นปีเราต้องคุยกันอีกทีหนึ่ง
สัญญาที่ว่านี่เราคือแบบพูดเป็นลมปากหรือว่ามีเป็นใบสัญญามาไหมคะว่ามีการรออะไรอย่าง
ก็ไม่ได้สัญญาค่ะพี่เพราะว่าเรายังไม่ได้มีเวลาให้เขายังไม่ได้มีคิวให้เขาอะไรเงี้ยค่ะก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวสิ้นปีถ้าเกิดว่าอะไรยังไงคือติดต่อมาอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆเราก็อยากร่วมงานกับทางนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างนี้ทิ้งให้เขารอมีกลัวหวั่นๆว่าเขาจะเปลี่ยนไหม
คือเราไม่มีทางเลือกที่มันมากกว่านี้อะค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคือเราก็ไม่สามารถที่จะแบบ ทิ้งละครทั้งหมดที่มีอยู่เพื่อที่จะไปรับงานที่มัน Go Inter หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเลือก เขาเรียกว่าเราก็ต้องทำหน้าที่ที่เรารับไว้แล้วให้ดีที่สุดก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่เขามีทาบทามเขาพูดถึงเรื่องบทเรื่องอะไรมาเรียบร้อยหรือยัง
มีคุยไหมก็คือคุยกับพี่ผู้จัดการค่ะแต่เราอะไม่ได้คุยเรื่องทุกๆส่วนในรายละเอียดไม่ได้คุยอะค่ะ
บทเราจะมีการแบบบทเด่นเป็นนางเอกอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
ไม่ได้จริงๆไม่ได้คาดหวังเลยแต่แค่รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้แบบเหมือนเปิดตัวเองให้ได้ทำอะไรที่มันไม่เคยมีโอกาสได้ทำมากกว่าอะค่ะอืม
อันนี้ก็รอไปก่อนคือสิ้นปีเลย
รอไปก่อนสิ้นปีถามกันอีกทีหนึ่งค่ะก็ขอให้มีโอกาสได้ร่วมงานเนาะเพราะว่าก็เป็นโอกาสดีๆที่คนไทยจะ ได้แสดงความสามารถอะค่ะอืม
กลัวกลัวจะมีแบบเรื่องแบบพี่แอนมิชัยไหมคะเรื่อง
คืออะไรอะคะ
ที่เขามีเรื่องค่าตัวสูงเกินโม้หรือเปล่าอะไร
ค่าตัวสูงเกินอะไรอย่างงี้
เหรอ
เงี้ย
ก็ไม่รู้ว่าไม่ได้ไม่พาดพิงแล้วกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็คงเอาเท่าที่แบบเราไหวอะไรเงี้ยค่ะอืมแต่ว่าอย่างที่บอกว่าคือเราต้องทำงานต่างประเทศเท่ากับว่าเราก็ไม่ได้มีโอกาสได้รับงานในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีอะไรที่มันคุ้มค่ากับการที่เราต้องสูญเสียงานในประเทศไทยไปเหมือนกันน่ะค่ะอืม
ถ้าได้ไปจริงๆนี่ rate อะไรจะสูงกว่าที่เมืองไทยเยอะไหม
สูงกว่าไหมเหรอคะให้พี่ผู้จัดการเป็นคนคิดให้แล้วกันเพราะว่าตัวหนูเองคือเราก็ไม่ได้ดูในส่วนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
พี่ปุ๊กค่ะ ในพันทิปมันมีกระทู้เปิดโหวตเปรียบเทียบการแสดงระหว่างปุ๊กลุกกับใหม่ดาวิกาเออเป็นยังไงบ้างเออ
ค่ะ เปรียบเทียบการแสดงเหรอคะ
ใช่ว่าแบบใครแสดงดีกว่ากันอะไรอย่างนี้เปิดโหวต
จริงๆหนูว่านักแสดงทุกๆคนน่ะแสดงดีหมดแหละค่ะแล้วก็เราก็ทำการบ้านกันค่อนข้างหนักทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆอย่าเปรียบเทียบกันเลยทุกคนก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดส่วนน้องเองคือน้องก็แบบเขาเรียกว่าอะไรน้องมาถึงทุกวันนี้ได้แสดงว่าการแสดงก็ต้องสุดยอดมากๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีข่าวต่อเนื่องว่าแบบเกาเหลากันอะไรอย่างนี้คือแบบ
ไม่จริงเลยอันนี้1,000,000%เลยค่ะจริงๆไม่ได้มีโอกาสได้เจอน้องค่อนข้างที่จะนานพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าทุกครั้งที่เจอน้องจะน่ารักเสมอจะแบบยกมือไหว้พี่ปุ๊กเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเพราะฉะนั้นคือแบบไม่มีข่าวเกาเหลาแน่นอนพี่ผู้จัดการหนูชอบน้องมากอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเออน้องมือไม้อ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เรานอยไหมคะเวลาถูกจับมาเปรียบเทียบเรื่องการแสดง
จริงๆน้อยไหมคือค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่คนจะจับคู่เกาเหลากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วตัวหนูเองอะหนูไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ว่าเราเป็นห่วงแฟนคลับมากกว่าที่แบบว่าเออเขาอ่านข่าวแล้วเขาจะเข้าจิตใจผิดหรือเปล่าว่าแบบเฮ้ย เกาเหลากันจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็มันไม่มีอะไรจริงๆค่ะ1,000,000%ไม่มีข่าวเกาเหลาไม่ได้เกาเหลากันเลยค่ะ
ถ้าเจอน้องจะมีโอกาสแบบถามไหมว่ามันมีข่าวอะไรอย่างนี้มานะ
คงไม่ได้ทักอะไรในส่วนนี้เพราะว่าจริงๆน้องก็คงแบบว่าคือก็คงเคยได้ยินข่าวหรืออะไรอย่างงี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คงเหมือนเดิมอะเจอกันก็คือหนูว่านักแสดงทุกคนรักกันค่ะไม่มีใครแบบว่าจะมาแบบเฮ้ยเราไม่ชอบคนนี้เราไม่คุยด้วยคงไม่มีอะค่ะเพราะว่าเราอยู่วงการเดียวกันวงการมันก็แคบเนาะทุกคนก็แบบต้องเป็นมิตรกันเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวน้องเองน่ารักค่ะ
ผู้ใหญ่ก็พยายามแบบป้อนงานให้แบบคนละอย่างเพื่อไม่ให้มาทับลายกันเพราะว่าต่างคนต่างก็แบบตัวแม่ของช่องเลย
เออคือหนูรู้สึกว่าผู้ใหญ่เวลามอบหมายงานก็คือมอบหมายตามความเหมาะสมของทุกๆคนน่ะค่ะไม่ใช่แค่หนูหรือน้องใหม่คือทุกๆคนเหมือนมีเขาเรียกว่ามีเอกลักษณ์แล้วก็มีความเหมาะสมในการเล่นบทละครหรือรับงานในแต่ละงานไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทุกคนก็เต็มที่แล้วก็หนูเชื่อว่าก็อย่าเปรียบเทียบกันเลยค่ะเออเพราะว่าจริงๆเขาไม่มีอะไรกันจริงๆค่ะอืม
ในส่วนของแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยพี่ปุ๊กมีปัญหาอะไรกันไหมครับระหว่าง
ไม่มีปัญหากันแต่ว่าก็มีแบบว่ามีคนเข้ามาแบบเห็นมีคนคอมเมนต์ข้างล่างว่าแบบเฮ้ยมีปัญหาอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีปัญหาอะไรกันแล้วก็ไม่เคยอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยล้านเปอร์เซ็นต์ไม่เคยมีข่าวเกาเหลากับน้องใหม่ไม่ได้เกาเหลากับน้องใหม่ค่ะอืม
แต่มาเดี๋ยวไหมว่ามีทีมตั้งทีมเป็นปุ๊กลุกทีมพี่ใหม่อะไร
ไม่มีหนูไม่มีทีมหนูค่ะคือทุกคนเป็นทีมของทุกๆคนเพราะเราเป็นนักแสดงช่อง7เหมือนกันตัวน้องเองน่ารักเคยมีโอกาสได้ร่วมงานหลายๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องน่ารักเสมอค่ะ
เพราะตัวเราก็เชื่อใจแฟนคลับด้วย
ใช่ๆแฟนคลับหนูน่ารักค่ะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยอะไรคือเราไม่แบ่งพรรคแบ่งพวกแล้วก็หนูเชื่อว่าน้องๆทุกคนรวมถึงแฟนคลับน้องใหม่ด้วยก็เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าจริงๆมันไม่ได้มีมูลอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม